สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับ scope เป็นเดือนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับขออนุญาตเปิดไพ่ไว้เพื่อ สะดวกรวดเร็วในการทำนายดวงนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มทิศทางของในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภกันเลย ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวเมษนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของในเรื่องของโชคลาภนะครับค่อนข้างดีนะ มีในเรื่องของการเงินหรือมีโอกาสสิ่งดีๆ เข้ามากับชีวิตของตัวคุณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เนื่องจากมีอิทธิพลของ Wheel of Fortune นะครับหมายถึงลักษณะของกงล้อแห่งโชคลาภนั่นเอง แปลว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวทางของการเงินนะครับ แนวทางของการแสวงหารายได้ในเรื่องของการที่ขนขวายสิ่งใดมักจะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีณเมตตา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุน มีลาภแบบฟลุกๆ มีอะไรที่เหมือนแบบบางทีแล้วเราทำในเรื่องของการค้าการลงทุนในสิ่งต่างๆ มักจะมีรายได้แบบฟลุกๆ มีลูกค้ามาอุดหนุนมาช่วยเหลือเรามาคอย support เราประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสในนิมิตหมายที่ดีมากสำหรับวงล้อแห่งโชคลาภนะครับ หมายถึงคุณจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆ เหมือนเป็นประตูที่เปิดรับให้กับตัวคุณได้มีในเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆ เข้ามากับตัวคุณเองได้มากขึ้นสำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้การงานของคุณน่ะมีโอกาสที่จะมีการพัฒนา มีการที่ตัวคุณจะมีการต่อยอด มีการเติบโตในสายงานของตัวคุณเองมากขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของไนท์ถือไม้มาแปลว่าคุณอาจจะเอาจริงเอาจังมีการขยับขยาย มีการปรับเปลี่ยน มีการเติบโต มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสในลักษณะของการที่มีการงานนั้นเหมือนมีพลังงาน มี power ที่เต็มเปี่ยม เพราะว่าอะไรครับ เพราะคุณมีพลังงานที่ดี มี mindset ที่ดีในการคิดในการตัดสินใจ ในกระบวนการ process สิ่งต่างๆ มันค่อนข้างมีการ run ที่ดีมากนะครับ กับ process ตรงนี้ เพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างเอาจริงเอาจัง แล้วก็คาดหวังกับในเรื่องของการงาน ที่อยากจะให้มันมีการเติบโต มีการพัฒนาในสิ่งที่ดี เพราะว่าในเรื่องของไนท์ถือไม้เนี่ย เป็นอะไรที่เหมือนการงานนั้นจะมีการแบบพัฒนาเติบโต แล้วเรียนรู้ในทักษะความชำนาญความพิเศษที่สูงมาก เป็น skill อะไรที่เหมือนกับใช้ในเรื่องของความถนัดเลยอะไรที่มันเป็นงานถนัดเนี่ยคุณมักจะมีการประสบความสำเร็จในการต่อยอดการพัฒนาที่ดี เพราะว่าสังเกตดูว่าม้าเนี่ยเป็นการก้าวกระโดด การที่ม้าจะกระโดดลงไป เหมือนแบบไม่ใช่ม้าที่ควบแบบเดินปกติหรือวิ่งเร็วเท่านั้นแต่มันเป็นการกระโดดมันแปลว่าทักษะของคุณต้องใช้ในเรื่องของ skill ความรู้ความสามารถที่สูงมากกับการที่จะใช้เล่นท่ายากแบบนี้ได้ดังนั้นแล้วหมายความว่าคุณกำลังจะมีแนวโน้มของการตกผลึกนะครับหรือการใช้ทักษะในการงานนั้น นำมาต่อยอดมาพัฒนาในทิศทางที่ดีอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ควีนถือไม้นั่นเอง สิ่งที่คุณนั้นพัฒนาต่อยอดเนี่ยมันจะเกิดความมั่นคงแล้วก็เกิดในลักษณะของการบริหารการจัดการ process ต่างๆนั้นได้ประสบความสำเร็จได้ดีอย่างมากเลยในช่วงของเดือนนี้มีโอกาสในการเติบโตการพัฒนาการมีในเรื่องแบบของ การงานที่ประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้เหมือนกันนะครับมีราชินีถือไม้มาราชินีถือไม้หมายถึงคุณจะมีผลงานที่โดดเด่นมีผลงานที่เข้าตาในลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นในลักษณะของ ลูกค้าของเราอะเราอาจจะมีการแบบ run process ได้ดีจนทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าประทับใจกับในเรื่องของการ ลงไม้ลงมือการเอาจริงเอาจังของคุณเนี่ยเห็นศักยภาพของคุณเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นไงนะครับมีความหวังที่คุณจะได้รับมีโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยยื่นสิ่งดีๆให้กับตัวคุณค่อนข้างดีเลย นะครับแสดงว่าชาวเมษลัคนาเมษเป็นโอกาสจังหวะของการงานที่เติบโตพัฒนาและก็สามารถที่จะมี ทักษะในเรื่องของ skill ต่างๆนั้นประสบความสำเร็จในการนำมา adapt หรือประยุกต์ใช้นะครับได้ประสบความสำเร็จอย่างที่บอกเลยนะทีนี้เรามาดูอิทธิพลของไพ่นั้นยังมี อิทธิพลของการมีปัญหาบ้างนะครับกับในเรื่องของการงานแล้วก็การลงทุนขอพูดถึง part ลงทุนกันก่อน part ของการลงทุนคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงจากไพ่5ไม้5ไม้หมายถึงคุณอาจจะมีปัญหากับในเรื่องของหุ้นส่วนบ้างหรือการลงทุนบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีแบบคู่แข่งเยอะอะอย่างสมมติว่าคุณขายในเรื่องของออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ Shopee Lazada หรือ JD.com อะไรอย่างเงี้ยเป็น e-commerce ต่างๆเงี้ยบางทีเราอาจจะมีเราต้องมีกลยุทธ์อะในการที่เราจะต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไป adapt ไปปรับประยุกต์ใช้หรือการแบบ run ขบวนการ process สิ่งต่างๆแต่คุณจะส่งไวนะถ้าเกิดคุณต้องส่งไวอ่ะคุณจะได้รับความประทับใจจาก ลูกค้านะครับคุณค่อนข้างส่งไวนะเพราะว่าม้าเนี่ยคือการขนส่งใช่ไหมครับแล้วเป็นการกระโดดแบบนี้มันแปลว่าคุณน่ะจะมีการติดต่อการสื่อสารที่เร็วที่ว่องไวถ้าคุณใช้ระบบ ใครที่ค้าขายใน แพลตฟอร์มนะครับ ถ้าคุณสม่ำเสมอบริหารจัดการ run process กับลูกน้องควบคุมลูกน้องควบคุมสถานการณ์ได้และมีการส่งนะครับที่ค่อนข้างรวดเร็วว่องไวตอบชัดเร็วเนี่ยคุณจะได้เปรียบคนอื่นเขานะครับกับการค้าขายในเรื่องของ Shopee Lazada หรือเป็นพวกการค้าขายใน Facebook อะไรก็ได้นะครับคุณจะมีโอกาสที่จะมีชัยชนะตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีไพ่ห้าไม้หมายถึงความขัดแย้งอันนี้มันเป็น part ของ การทำธุรกิจใช่ไหมครับเราก็อาจจะมีความขัดแย้งบ้างบางทีมันแบบร่วมหุ้นลงทุนมาในลักษณะของการที่อาจจะแบบมีการเติบโตมีการพัฒนามีรูปแบบของผลประกอบการที่เติบโตที่ดีแล้วแต่มันเริ่มมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาให้คุณต้องจัดการต้องเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขแต่คุณไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปทุกสิ่งของคุณที่กำลังมีปัญหากับการงานเนี่ยคุณจะสามารถบริหารจัดการได้เนื่องจาก ควีนถือไม้หมายถึงการบริหารการจัดการและยังหมายถึงลักษณะของการควบคุมสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะมีแนวโน้มของการเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้แต่มันอาจจะต้องใช้กลยุทธ์นิดนึงกับการพัฒนาสิ่งต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปคุณสามารถจะเคลียร์นะครับกับปัญหาตรงนี้ได้จาก Justice หรือถ้าเกิดคุณมีปัญหาในลักษณะของคนในองค์กรถ้าเป็น part ของการทำงานประจำใช่ไหมครับบางทีแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหามีความทะเลาะกันกับในเรื่องของคนที่ทำงานบ้างหรืออาจจะมีการกระทบกระทั่งกับหน่วยงานกันและกันนะหรือมีเพื่อนที่อาจจะแบบทั้งหวังดีทั้งหวังร้ายกับเราแหละที่เข้ามา ปะทะกับตัวเราแล้วก็มีปัญหากับตัวเราใช่ไหมครับเราอาจจะแบบอยากจะทวงหาความยุติธรรมหรือบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันไม่ชัดเจนเราต้องการความชัดเจนแล้วก็ต้องการความยุติธรรมเพราะว่าบางทีเราอาจจะเป็นฝ่ายถูกกระทำก็ได้นะครับประมาณนี้คุณอาจจะทวงถามความยุติธรรมคุณสามารถที่จะมีแนวโน้มที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันให้กับตัวคุณได้จากไพ่ คิงถือดาบอย่างเงี้ยนะครับคิงถือดาบแปลว่าถ้าเกิดคุณทวงหาความยุติธรรมกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมเพราะว่าคิงถือดาบนะครับแล้วก็ราชินีถือดาบมาพร้อมกันแบบนี้ แปลว่าคุณน่ะจะได้รับความยุติธรรมนะจากในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการปกครองของบริษัทอะไรประมาณนี้คุณจะได้รับความเป็นธรรมจากไพ่ Justice แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ผิดเองเป็นฝ่ายที่ไปหาเรื่องเขาเป็นฝ่ายที่อาจจะแบบเสียเปรียบแหละเพราะเราอาจจะทำอะไรด้วยอารมณ์เกินไป Five of Swords เนี่ยระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เว้นหน้าคุณเหมือนกันนะก็จะจับตามองคุณแล้วก็เพ่งเล็งกับคุณเหมือนกันคือหมายความว่าชาวเมษลัคนาเมษแบ่งออกเป็น2 part ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกต้องเขาจะช่วยเหลือคุณคอยแก้ไขปัญหาช่วยกับตัวคุณเพราะคุณต้องการความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมแบบนี้แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ผิดเป็นฝ่ายที่ไป ทำอะไรที่มันแบบไม่ชอบมาพากลเองหรือเป็นฝ่ายที่แบบไปทะเลาะกับเขาเองแล้วเขาสืบได้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ผิดเนี่ยคุณก็จะถูกเล่นงานนะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ Five of Swords ใช่ไหมครับเป็นการถือดีถือตัวเป็นการที่แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแบบการกระทำที่เหมือนแบบต้องการเอาชนะจนเกินไปเลยเผลอทำในสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นก็ระมัดระวังเพราะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะจับตาเพ่งเล็งกับตัวคุณก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นคุณต้องระมัดระวังส่วนนี้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูใน part ของในเรื่องของ อันนี้สักนิดนึงนะครับการเงินเนาะทีนี้การเงินเนี่ยคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินค่อนข้างแบบอย่างที่บอกนะดีมากเพราะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของการเงินกงล้อแห่งโชคลาภหมายความว่าคุณจะมีการเงินที่ดีมีการเงินที่หมุนได้สะพัดมากขึ้นมีการเงินที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการค้าการลงทุนผลประกอบการ ประสบความสำเร็จมากเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับแต่ในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะค่อนข้างเห็นคุณค่าของการเงินแหละเหมือนคุณอาจจะเหมือนแบบมีการเงินที่ติดขัดที่สะดุดไปบ้างในบางจังหวะบางโอกาสเพราะบางคนต้องเอาเงินเวทมาลงทุนใช่ไหมครับหรือมาต่อยอดอะไรประมาณนี้มันจะทำให้ตัวคุณนั้นมีการเงินที่ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งมากขึ้นหรือมีแนวโน้มของการเงินนั้นเติบโตพัฒนาในแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยคุณจะเติบโตในเรื่องของการเงินนั้นได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแบบทวีคูณเลยนะครับประมาณนี้เช่นกันดังนั้นเนี่ยการเงินค่อนข้างดีมากนะครับมีการเงินที่หมุนได้สะพัดเลยมีข่าวดีที่คุณจะได้รับก็คือมีอัศวินถือถ้วยคือบางอย่างแล้วสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนามันรู้สึกไกลเกินเอื้อมนะครับตอนนี้ได้แต่รอข่าวได้แต่รอคอย การพัฒนาการเติบโตหรือการได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีได้รับสิ่งต่างๆที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้แล้วมันจะมีแนวโน้มของการที่ได้รับการตอบโจทย์ passion ของคุณนั้นได้ประสบความสำเร็จนะครับถือว่ามีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็คนคอยสนับสนุนมีกัลยาณมิตรที่คอย เกื้อกูลกับตัวคุณด้วยเช่นกันในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณอาจจะมีการเดินทางกับในเรื่องของการงาน นะครับค่อนข้างบ่อยหรือบางคนอาจจะเที่ยวเยอะนิดนึงนะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นมีการที่จะไปแบบบางคนอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เลยทีเดียวหรือบางคนอาจจะไปแบบใกล้ๆก็ได้แต่เดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับมีโอกาสในการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับสำหรับโชคลาภนะ ขอให้โชคลาภให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่เดทอย่าเพิ่งตกใจนะครับอัศวินถือถ้วยไพ่ใบสุดท้ายนะครับ5ไม้5ไม้มา2ใบระมัดระวังนะครับว่าการ ลงทุนของคุณนั้นอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วอาจจะแบบต้องแก้ไขสถานการณ์นิดหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับอาจจะมีข่าวดีเข้ามาภายหลังอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณอาจจะเกิดภาวะของความติดขัดนะครับการสะดุดในเรื่องของ การลงทุนหรือว่าในเรื่องของสินทรัพย์สิ่งต่างๆบางคนอาจจะทำการเทรดหุ้นนะครับหรือกองซื้อกองทุนหรือคริปโตเคอเรนซีต่างๆอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่อาจจะติดลบไปหรือมีปัญหากับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบมีผลกำไรที่ติดลบหรือขาดทุนไปในช่วงจังหวะหนึ่งแต่มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีนะครับจาก Nine of Cups แปลว่าผลประกอบการของสิ่งต่างๆที่มันมีปัญหาหรือติดลบไปหรือเป็นในเรื่องของ อะไรก็ได้ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันอาจจะมีแนวโน้มของการที่คุณนั้นจะสามารถแก้ไขและปรับไปแนวโน้มทิศทางที่ดีจากไหนถือถ้วยแปลว่าคุณจะได้รับข่าวดีคุณจะได้รับอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ที่คุณได้ตอบแทนกลับมาด้วยเช่นกันนะครับแล้วเลขเด่นนำโชคนะครับจะมาจากในลักษณะของ บรรพบุรุษก็ได้นะครับที่เสียชีวิตไปเป็นเลขบรรพบุรุษหรือเป็นอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ วันเดือนปีพศของบรรพบุรุษหรือเลขอายุอะไรแบบนี้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับเป็นบรรพบุรุษอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะเป็นเลขเด่นนำโชคตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันรวมไปถึงในลักษณะของการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเลขทะเบียนรถนะครับของ เพศชายอาจจะเป็นคนที่ทำงานหรืออาจจะเป็นสามีหรือเป็นเพื่อนของเราเป็นแฟนของเราก็ได้นะครับเป็นเลขท้ายทะเบียนรถของผู้ชายนะครับที่อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของคนใกล้ตัวของคุณนั้นอาจจะเป็นเลขเด่นนำโชคให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ของด การ บอกเลขนะครับเพราะว่าอาจจะถูกจับตาและเพ่งเล็งมากเกินไปจาก YouTube นะครับหรือหน่วยงานอื่นๆก็ขอแค่บอกว่ามาจากไหนจากลาภลอยประมาณนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับลงทุนอย่างมีสตินะครับเพราะมีไพ่เดทนะอย่า all in เด็ดขาดแล้วระมัดระวังกันเหมือนแบบมีการขาดทุนหรือขาดสภาพคล่องไปบางครั้งแต่ก็จะได้รับการสนับสนุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือ return กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากโชคลาภได้จากวงล้อแห่งโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ